สวัสดีครับ พี่อาเธอร์นะครับจาก ArthurTutor ครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะครับ เพื่อการเรียนที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับมีการเริ่มเปิดเทอมแล้วนะครับ แต่ว่ายังต้องการการเรียนรู้นะครับ หรือการติวสอบอยู่นะครับครับ ทางกวดวิชาก็มีการเปิดคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการเปิดทุกระดับชั้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงระดับชั้นม หก เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ น้องๆที่สนใจเรียนคลาส private นะครับ ติวเดี่ยว ติวคู่ หรือจับกลุ่มกันมาเองนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งแอดมินเข้าไปใน ไลน์ แอดได้เช่นกันนะครับ โดยรับโปรโมชั่นสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับก็สามารถที่จะเลือกวันเวลานะครับ ที่สะดวกได้หลังเลิกเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ มาดูคอร์สของชั้นประถมนะครับป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก นะครับ คอร์สนี้จะเหมาะสำหรับน้องๆที่จะเตรียมตัวสำหรับสอบเข้าม หนึ่ง นะครับ แล้วก็เตรียมปูพื้นฐาน ป ห้า ป หก ในวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ไทยสังคมนะครับ พิเศษมากนะครับ ในวันเสาร์เราจะมีคลาสพิเศษก็คือติวห้องพิเศษนะครับ รอบ ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ ครับม หนึ่ง นะครับ ตอนนี้รอบกลุ่มนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เต็มแล้วนะครับ จะเหลือรอบกลุ่มเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่มีการติวนะครับ ทั้ง ห้า วิชาเลยนะครับ รวมทั้งพื้นฐานเพิ่มเติมของคณิตวิทย์ด้วยนะครับ แล้ววันอาทิตย์ก็จะมีคลาสชีวเคมีมต้นสำหรับเตรียมสอบเข้าม สี่ ด้วยนะครับ เช่นกันกับมมสองและมสามนะครับ ตารางจะเหลือของกลุ่มเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็มีเตรียมสอบเข้ามหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่ากลุ่มจันทร์ถึงศุกร์เต็มแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับน้องที่อยากจะเรียนจันทร์ถึงศุกร์ก็แนะนำให้ลงติวเดี่ยวหรือจับกลุ่มกันมาเองนะครับ ของชั้นม สี่ บ้างก็มีฟิสิกส์เคมีชีวะสำหรับเตรียมตัวนะครับ ของชั้นม สี่ ม ห้า ม หก ก็คือเพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ทางโรงเรียนก็เปิดคลาส แกด แพท นะครับ แล้วก็มี แกด เชื่อมโยง แล้วก็ แกด ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ สำหรับน้องๆหรือผู้ปกครองท่านใดที่สนใจหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้าไปใน ไลน์ แอดนะครับ เพื่อรับโปรโมชั่นสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ให้น้องๆสนุกกับการเรียนนะครับ แล้วก็อย่าหยุดการเรียนรู้นะครับ โควิดจะอยู่กับเรานานแค่ไหนเราไม่รู้ แต่เรานะครับจะต้องมีความรู้นะครับ พัฒนาตัวเองนะครับ ฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอนะครับ